Nuckelavee เป็นปีศาจที่อยู่ในตำนานนอร์สและนิทานพื้นบ้านของชาวเกาะทางตอนเหนือประเทศสกอตแลนด์ ชาวพื้นเมืองจำนวนมากจะพยายามหลีกเลี่ยงการพูดถึงชื่อของพวกมัน เพราะเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคล และจะเป็นการเรียกหาสิ่งเลวร้ายให้มาเยือน มันได้รับฉายาว่าปีศาจแห่งท้องทะเล มักจะปรากฏตัวให้เห็นบริเวณชายหาด ร่างกายของมันหากมองไกลๆอาจเข้าใจผิดว่ามันเป็นเพียงแค่คนขี่บนหลังม้า แต่ในความเป็นจริงแล้ว ร่างกายของมันผสมผสานระหว่างส่วนที่เป็นมนุษย์กับม้าในร่างเดียวกัน ท่อนบนของมันมีรูปร่างลักษณะเหมือนมนุษย์ ที่มีช่วงแขนที่ยาวกว่าปกติ และส่วนด้านล่าง ตั้งแต่เอวลงไปเป็นร่างของม้าประหลาด ที่มีตาดวงเดียว อยู่ตรงกลางใบหน้า แล้วก็มีส่วนขาที่มีครีบเหมือนกับปลา Nuckelavee บางตัวอาจจะมีร่างมนุษย์สองร่าง หรือมีหัวมนุษย์สองหัว ชาวพื้นเมืองเล่าว่าพวกมันไม่มีผิวหนังชั้นนอก ทำให้สามารถมองเห็นกล้ามเนื้อและหลอดเลือดทั่วร่าง นอกเหนือจากรูปร่างที่ชวนสยดสยองแล้ว เหตุผลที่ทำให้ชาวสกอตแลนด์หวาดกลัว Nuckelavee เพราะมันมีลมหายใจมรณะ ทุกย่างก้าวที่มันผ่าน จะทำให้พืชผลที่ชาวบ้านปลูกไว้แห้งเหี่ยว สัตว์เลี้ยงและมนุษย์พากันล้มตาย พวกมันปรากฏตัวขึ้นที่ใด ก็จะนำพาโรคระบาด ความแห้งแล้ง และความทุกข์ทรมาน ไปสู่ที่แห่งนั้นเป็นวงกว้าง ในฤดูร้อน Nuckelavee จะถูกกักขังไว้ในท้องทะเล ด้วยจิตวิญญาณโบราณที่เรียกว่า Mother of the Sea มันมักจะออกมาอาละวาดในช่วงฤดูหนาว เมื่อพลังของ Mother of the Sea อ่อนกำลังลง Nuckelavee ไม่ชอบกลิ่นฉุนจากการเผาสาหร่ายของชนชาวพื้นเมือง ชาวสกอตแลนด์ในสมัยก่อน นิยมเผาสาหร่ายเพื่อนำมาใช้เป็นปุ๋ยและดูแลรักษาสภาพดิน แต่การกระทำนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ Nuckelavee โกรธ มันจึงขึ้นมาจากท้องทะเลเพื่อทำลายและนำภัยพิบัติมาให้มนุษย์ เหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ชาวเมืองเกรงกลัว Nuckelavee คือ เกิดโรคระบาดปริศนาที่เกาะออกนีและเกาะใกล้เคียง ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตสัตว์เลี้ยงล้มตายเป็นจำนวนมาก ชาวเมืองจึงเชื่อว่าเหตุการณ์นั้นเป็นฝีมือของ Nuckelavee อย่างแน่นอน Nuckelavee มีจุดอ่อนที่สำคัญก็คือมันกลัวน้ำจืด เพราะมันเป็นปีศาจที่อาศัยอยู่ในท้องทะเลที่เป็นน้ำเค็ม จึงทำให้พวกมันเกลียดชังน้ำจืดเป็นอย่างมาก ในวันที่มีฝนตก มันจะไม่ขึ้นมาจากท้องทะเลเป็นอันขาด หากผู้ใดต้องเผชิญหน้ากับมัน ก็มีวิธีการหนีเอาตัวรอดได้ก็คือ การสาดน้ำจืดใส่พวกมัน หรือให้ทำการวิ่งหนีข้ามลำธาร หรือลงไปอยู่ในแหล่งน้ำจืด จะทำให้พวกมันไม่สามารถติดตามมาทำร้ายเราได้ Nuckelavee มีรูปร่างคล้ายกับเซนทอร์ สัตว์ชนิดหนึ่งในเทพปกรณัมกรีก จนบางคนอาจเกิดความสับสน เพราะมีลักษณะเป็นครึ่งคนครึ่งม้าเหมือนกัน แต่ทั้งคู่มีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก Nuckelavee มีลำตัวท่อนบนของมนุษย์ติดอยู่บนหลังม้า ส่วนเซนทอร์นั้นจะมีลำตัวท่อนบนของมนุษย์ผสานอยู่กับส่วนที่เป็นลำคอของม้า Nuckelavee มีรูปร่างภายนอกเป็นกล้ามเนื้อและโครงกระดูก ส่วนเซนทอร์นั้นมีร่างส่วนบนเป็นมนุษย์ผู้ชาย แต่ส่วนลำตัวลงไปเป็นม้าที่บึกบึนสง่างามและสมส่วน เซนทอร์เป็นสิ่งมีชีวิตที่คล่องแคล่ว มีสติปัญญา เฉลียวฉลาดและน่าเกรงขาม สถาบัน เอส ซี พี รับทราบถึงการมีตัวตนอยู่ของ Nuckelavee และตั้งชื่อรหัสให้ว่า SCP-3456 The Orcadian Horsemen ในฐานข้อมูลระบุว่า SCP-3456 เป็นกลุ่มของสัตว์สี่เท้าที่มีลักษณะคล้ายม้า ผิวหนังโปร่งไม่มีขน มีกีบเท้าสามกีบ และมีลำตัวของมนุษย์ ทั้งแบบตัวเดียวหรือหลายตัว ล้อมรวมติดอยู่กับหลังของมัน ช่วงแขนที่เป็นส่วนของมนุษย์นั้น ยาวเป็นสองเท่าของร่างกายของมัน มีกระดูกแหลมยาวยื่นออกมาที่นิ้วทั้งห้า ใบหน้าของมันที่เป็นมนุษย์ จะมีลักษณะเหมือนกะโหลกศีรษะ จมูกลึกเป็นโพรง สามารถเปล่งเสียงดังได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล ขนาดลำตัวของมันสามารถสูงได้ถึง สามสิบ เมตร และมีลำตัวยาว สิบห้า เมตร พฤติกรรมของมันนั้นจะชอบสะกดรอยตาม และกินสัตว์อื่นเป็นอาหาร มันสามารถพรางตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดี มันจะปรากฏตัวเพื่อจับคนแล้วก็หายไป หากมันได้จำนวนคนที่มันต้องการ พฤติกรรมประหลาดที่สำคัญของมันอีกอย่างก็คือ มันจะหลีกเลี่ยงแหล่งน้ำจืด ไม่สามารถที่จะข้ามแหล่งน้ำจืดได้ ในขณะนี้ SCP-3456 ถูกจัดให้อยู่ในระดับคีเทอร์ สถาบัน เอส ซี พี ยังไม่สามารถนำมากักกันได้อย่างปลอดภัย ความพยายามที่จะนำมันมากักกันไว้ล้มเหลว ทำได้เพียงแค่ลบความทรงจำผู้ที่ได้พบเห็นมันโดยตรง และพยายามกลบเกลื่อนข้อมูลความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากมัน ทำให้กลายเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าหรือตำนานพื้นเมืองเท่านั้น และหากเกิดความเสียหายและมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก จากการลงมือของ SCP-3456 ทางสถาบันจะสร้างเรื่องขึ้นมา เพื่อปกปิดข้อมูลความจริง อย่างเช่น อ้างว่าเป็นเรื่องของการต่อสู้กันในสงคราม ทำให้มีคนตายจำนวนมาก หรืออ้างว่าเป็นเหตุการณ์จากภัยธรรมชาติ มีหลักฐานการปรากฏตัวของ SCP สามสี่ห้าหก ที่สถาบัน เอส ซี พี เก็บไว้เป็นความลับสุดยอดคือ บันทึกประจำวันของทหารคนหนึ่งชื่อ เดฟ ฮาร์คแคน เขาบันทึกมันเอาไว้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ในขณะที่เขาไปออกรบ ต้องเผชิญหน้ากับ SCP สามสี่ห้าหก ซึ่งในขณะนั้นพวกเขารู้จักมันในชื่อ Nuckelavee สัตว์ประหลาดในตำนาน มันปรากฏตัวออกมาจับเหล่าบรรดาทหารไปคืนละหลายคน แล้วก็หายตัวไป เหลือไว้เพียงแค่รอยเท้าขนาดใหญ่ พวกเขาพยายามโจมตีมันด้วยอาวุธปืน แต่ไม่สามารถทำอันตรายใดๆแก่มันได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นทางกองทัพได้รายงานเหตุเพียงแค่ว่า เดฟ ฮักแคน และทหารอีกเป็นจำนวนมาก เป็น เอ็ม ไอ เอ Missing in Action หรือการสูญหายในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ในช่วงสงครามเท่านั้น และบุคคลภายนอกก็รับรู้ข่าวสารเพียงแค่ว่า กองทัพของพวกเขาถูกโจมตีด้วยทหารฝ่ายตรงข้าม ทำให้บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก และปิดบังเรื่องจริงเกี่ยวกับ SCP สามสี่ห้าหก เอาไว้ ปฏิบัติการลับสุดยอดอีกเหตุการณ์หนึ่งของสถาบัน เอส ซี พี ที่บันทึกรายละเอียดการปรากฏตัวของ SCP สามสี่ห้าหก เป็นบันทึกวิดีโอที่เกิดขึ้นในเมืองฟุกุชิมะประเทศญี่ปุ่น ภายหลังจากเกิดแผ่นดินไหวในปี สองพันสิบเอ็ด และทางเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลญี่ปุ่นได้ทำการอพยพคนออกจากเมืองแล้ว สถาบัน เอส ซี พี ตรวจสอบความผิดปกติของการเกิดแผ่นดินไหวครั้งนั้น เพราะพบว่ามีผู้สูญหายมากถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คน จึงส่งทีมสอดแนม หลายทีมเข้าไปเพื่อประเมินว่า แผ่นดินไหวครั้งนั้นเกิดจากสิ่งผิดปกติหรือไม่ และก็ได้พบว่าความจริงคือเป็นฝีมือของ SCP สามสี่ห้าหก ที่สร้างความสะเทือนไปทั่วเมือง และทำลายตึกให้ถล่มราบคาบ แล้วจับคนหายไปถึง สองพัน กว่าคน สถาบัน เอส ซี พี ได้แนะนำให้รัฐบาลประกาศว่า เหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวทางธรรมชาติ เพื่อปกปิดข้อมูลเอาไว้ ไม่ให้คนทั่วไปแตกตื่น หวาดกลัว ซึ่งอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อความมั่นคง และเศรษฐกิจของประเทศได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของ SCP สามสี่ห้าหก เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจากจบคลิป อย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยและเท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย